สำหรับใครที่กำลังมองหาอาชีพเสริมนะคะ หรือใครที่กำลังตกงานอยู่ หรือใครที่กำลังมองหางานใหม่นะคะ ลองฟังคลิปอู้ให้จบค่ะ เผื่อจะเป็นไอเดียดีๆให้กับคุณได้บ้างค่ะ สวัสดีค่ะ อูนะคะสิริพรอยู่รวมค่ะ ซึ่งปัจจุบันทำงานประจำอยู่นะคะ และก็กำลังมองหาอาชีพเสริมนะคะ เพื่อที่จะมาเสริมรายได้ในช่วงยุคโควิดแบบนี้นะคะ แล้วอูก็ไปเจอในแอป TikTok มานะคะ เขาบอกว่าไม่ต้องสต็อกของนะคะ เป็นงานออนไลน์ แล้วก็แถมสมัครฟรีอีกต่างหากนะคะ อูก็เลยอยากรู้ว่าเจ้าสิ่งนี้มันคืออะไรนะคะ ก็เลยไปหาข้อมูลใน Google นะคะ ใน YouTube มานะคะ สรุปคือเป็นบริษัท ดรอปริช กรุ๊ป นะคะ ซึ่งบริษัท ดรอปริช กรุ๊ป นะคะ เป็นบริษัท startup ของคนไทยนะคะ ที่สร้างแอปพลิเคชันออนไลน์ขึ้นมานะคะ เพื่อไว้ลงสินค้าเกี่ยวกับในส่วนของอาหารเสริมนะคะ เครื่องประทินผิว เครื่องสำอางต่างๆนะคะ โดยเขาให้เราเข้าไปใช้งานแบบฟรีๆเลยนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น แล้วในการเข้าไปของเรานั้นก็จะแบ่งออกเป็นสามสถานะด้วยกันนะคะ สถานะที่หนึ่งคือเป็นลูกค้านะคะ หรือ customer นั่นเอง คือเราเข้าไปเพื่อที่จะซื้อสินค้าได้อย่างเดียวนะคะ และสองก็คือเข้าไปเป็นเซลแมน เราก็จะอัปเดตจาก customer นะคะ เราก็บันทึกข้อมูลที่เป็นส่วนตัวของเรานะคะ ยืนยันตัวตนนะคะ โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายเหมือนกันนะคะ เราก็จะได้นำสินค้าที่อยู่ในแอปนั้นออกมาขายข้างนอกได้ เพื่อแบ่งในส่วนของกำไรเป็นของเรานะคะ และในส่วนที่สามก็คือในส่วนนี้เขาเรียกว่า บี โอ นะคะ หรือ Business Owner นะคะ คือเขาแบ่งให้เราเป็นหุ้นส่วนของกิจการด้วยเลยนะคะ ก็คือว่าให้เราทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์หรือโปรโมทแอปของเขานะคะ เมื่อมีคนมาสมัครต่อจากเรานะคะ หรือเข้าไปใช้สินค้า เข้าไปซื้อสินค้าที่ผ่านแอปผ่านลิงก์ของเรานะคะ เราก็จะได้รายได้เพิ่มจากในส่วนของตรงนี้ด้วยนะคะ และวันนี้นะคะ อุ๊ก็พร้อมแล้วค่ะกับ ดรอปริช กรุ๊ป ไปโหลดแอปกันเลยค่ะ ขั้นตอนของการสมัครแอปนะคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ เข้าไปที่ลิงก์ที่อูส่งไว้ให้นะคะ ตรงท้ายคลิปนะคะ แล้วคลิกเข้าไปเลย เข้ามานะคะ ก็จะเห็นเป็นรูปอูนะคะ เขาก็จะบอกว่าอ่ะคืออูเป็นคนแนะนำคุณเข้ามานะคะ ในส่วนของนี้ก็จะแจ้งเกี่ยวกับในส่วนของอ่ารหัสของอูด้วยนะคะ แล้วก็ทำการอ่านเงื่อนไขนะคะ ข้อตกลงของบริษัทนะคะ ก็อ่านไป ถ้ายอมรับได้นะคะ ก็กดในส่วนของฉันยอมรับเงื่อนไขนะคะ กด ไป แล้วก็ขั้นตอนต่อไปค่ะ ในส่วนตรงนี้คือจะใส่ข้อมูลส่วนตัวนะคะของเราเองในการสมัครนะคะ แจ้งว่าเราอยู่ประเทศอะไรนะคะ เดี๋ยวอูขออนุญาตไปใส่ข้อมูลสักครู่นะคะ แล้วเรามาขั้นตอนต่อไปกันนะคะ เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราทำการ กดที่ขั้นตอนต่อไปนะคะ แต่อย่าลืมว่าเราอย่าลืมจดรหัสที่เราใส่เข้าไว้กับระบบด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้จำได้นะคะว่ารหัสของเราอะไรนะคะ แล้วก็มาถึงหน้านี้นะคะ เราก็กดต่อขั้นตอนต่อไป หลังจากที่เรากด ยืนยันข้อมูลจนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเข้ามาสู่ในส่วนของหน้าโปรแกรมหรือหน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าระบบแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เราทำการยืนยันตัวตนนะคะ เพื่อที่เราจะเป็นเซลแมนนะคะนำสินค้าของเขาไปขายนะคะ สินค้าก็จะมีอยู่ตรงนี้เยอะแยะมากมายนะคะ เขาก็จะให้เราใส่ข้อมูลเหมือนเดิมเลยค่ะ เพื่อยืนยันตัวตน แต่ตอนนี้คือเราต้องเตรียมในส่วนของบัตรประชาชนแล้วก็หมายเลขธนาคารด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้ เขาจะได้ตรวจสอบได้นะคะ ว่าเป็นเราจริงๆนะคะ ใส่รูปโปรไฟล์ข้อมูลของเราให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวอูขออนุญาตไปใส่ข้อมูลตรงนี้ก่อนนะคะ หลังจากที่เรากรอกข้อมูลส่วนตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งในส่วนของแนบบัตรประชาชนนะคะ รูป โปรไฟล์และก็บัญชีธนาคารเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อมูลก็จะขึ้นมาว่ายืนยันข้อมูลส่วนตัวเป็นนักธุรกิจนะคะ เราก็กดยืนยันเลย ระบบ เอ ไอ ก็กำลังจะตรวจสอบนะคะอ่าเขาก็จะแจ้งมาว่าระบบอนุอนุมัติเป็นนักธุรกิจแล้วนะคะ ก็แค่นี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เราได้ทำการยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วนะคะ ตำแหน่งของเราก็จะเปลี่ยนมาเป็นเซลแมนแล้วนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถเข้าไป เข้ากลุ่มเรียนรู้กับบริษัทได้เลยนะคะ เข้าร่วมกลุ่ม หลังจากที่เราเป็นตำแหน่งเซลแมนแล้วนะคะ เราก็ต้องการที่จะเป็นตำแหน่ง บี โอ นะคะ เพื่อที่เราจะได้มีรหัสไปแนะนำเพื่อนๆนะคะ เราก็เข้ามาที่ตรงนี้เลยค่ะ สั่งสินค้า ได้เลย เราเข้าไปดูที่รายการสินค้านะคะ รายการสินค้าก็จะขึ้นมาตรงนี้นะคะ เราก็ดูตรงคำที่ว่า บี โอ นี่นะคะ สินค้าที่เป็นสินค้า บี โอ เนี่ยนะคะ เรา สั่งซื้อไปเราก็จะได้ในส่วนของรหัสนะคะ และที่สำคัญคือเรายังมีในส่วนของ อาจับรางวัลด้วยนะคะ ก็เลือกดูว่าเราจะใช้สินค้าอะไร อย่างบัลโลเซ่เนี่ยค่ะ อูศึกษามาว่ามันคือ คอลลาเจนนะคะ ไฟเบอร์ค่ะ เราก็ลองเลือกดูนะคะ ว่าเรามีงบเท่าไหร่แล้ว เราต้องการซื้อสินค้าอะไรนะคะ หลังจากที่ลองเลื่อนดูสินค้าแล้วนะคะ อูคิดว่าอูจะซื้อสินค้าบัลโลเซ่นี่นะคะ ที่จะปรับเป็นส่วนของ บี โอ นะคะ ราคาสินค้าทั้งหมดนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด บาทนะคะ แถมยังได้ลุ้นรับ MacBook อีกหนึ่งเครื่องนะคะ เผื่อมีโชคนะคะ เพราะว่าเป็นคอลลาเจน และนอกจากที่จะซื้อบัลโลเซ่แล้วนะคะ อูเลื่อนดูเมื่อกี้อูเจอนี่นะคะ ในส่วนของชุดทดลองนะคะ อ่า เราเสียแต่ค่าส่งให้กับบริษัทนะคะ ลองน่าสนใจมากเลยนะคะ อูก็เลยสั่งไปนี่บัลโลเซ่ชุดทดลอง อ่า วีต้าดีนี่คือบำรุงสายตา เสียค่าส่งเอาหมดสต็อกแล้วนะคะ ไฟเบอร์สองสองเอาหมดสต็อกเหมือนกัน คอฟฟี่ดีนี่เป็นยาสีฟันนะคะ ค่ะเสียค่าส่งห้าสิบสี่บาท ลองมาใช้ดูนะคะ แต่อันนี้เป็นเจลลี่สองซอง อ่ะ ลองมาใช้ดูนะคะ หลังจากที่เราเลือกสินค้าได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ ไปเนี่ยค่ะ สินค้ามีด็อกเตอร์จิวมี เคียโอ อะไรมีหลายอย่างเลยนะคะ ลิปสติกเยอะแยะมากมาย แล้วก็ไปที่ขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ เขาก็จะมาให้เราใส่กรอกข้อมูลที่รับสินค้านะคะ เดี๋ยวอูก็ขอไปกรอกข้อมูลแป๊บนึงนะคะ หลังจากเลือกสินค้าได้แล้วนะคะ ก็จะมาสู่ในส่วนของการชำระเงินนะคะ ก็จะมีอยู่สองอย่างนะคะ คือเป็น คิว อาร์ Code นะคะ หรือว่าเลือกเป็นตัดบัตรเครดิตนะคะ ถ้าตัดบัตรเครดิตเราก็จะมีค่าธรรมเนียม อีก สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่อูก็เลือกเป็น คิว อาร์ Code พร้อมเพย์นะคะ แล้วกดถัดไป นี่ก็เป็นรายการสินค้าที่อูสั่งซื้อมานะคะ ก็จะเป็นบัลโลเซ่สองกล่องนะคะ แล้วก็ ชุดทดลองของบัลโลเซ่นะคะ Confidence น้ำยา ยา ยาสีฟันนะคะชุดทดลองของยาสีฟันนะคะ แล้วก็เจลลี่สองซองนะคะ รวมราคาสินค้าเขาจะมีแจ้งมาให้ทั้งหมดเลยนะคะ ว่าเป็นค่าส่งเท่าไหร่นะคะ แวตเท่าไหร่ รวมเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย สิบสอง บาทนะคะ อุก็กดสั่งซื้อ เสร็จสิ้น นะคะก็จะมีให้เราขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code นะคะ เพื่อที่จะจ่ายเงินนะคะ เดี๋ยวอูขออนุญาตไปสแกนแป๊บนึงนะคะ หลังจากที่เราจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมีลิงก์ในส่วนของลิงก์ที่เราจะเอาไปแนะนำคนอื่นได้นะคะ ก็คือก๊อปลิงก์ตรงนี้แล้วก็ไปโพสต์ให้คนอื่นนะคะ เพื่อเข้ามาดาวน์โหลดแอปนะคะ ใช้งานนะคะ
เพียงเท่านี้นะคะเราก็จะมีลิงก์เป็นของตัวเองแล้วนะคะ เพื่อที่จะไปแนะนำเพื่อนๆนะคะ หรือไปโปรโมทแอปนะคะ หรือเราจะเอาสินค้าออกไปขายก็ได้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมมาโหลดแอปแล้วผ่านลิงก์อุกันเยอะๆนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้กับช่องของอูด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ แล้วมาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ